ครับผม สวัสดีครับ จากโอรสซาวนะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆที่ชอบแต่งเครื่องเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับ และก็ช่างทุกท่านนะครับ ที่รับทำเครื่องเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับ หลังจากที่ผมห่างหายการทำคลิปไปนานนะครับ ในวันนี้ผมก็มีบล็อกเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปลาวาฬมาแนะนำเพื่อนๆอีกหนึ่งบล็อกนะครับ ซึ่งเป็นบล็อกที่สองนะครับ ในบล็อกนี้นะครับ ผมได้เปลี่ยนแปลงอุปกรณ์บางอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ครับผมสำหรับในบล็อกนี้นะครับ แอมยังเป็นแอมจิ๋วเหมือนเดิมนะครับ ถัดมาก็เป็นโวลต์มิเตอร์นะครับ ส่วนอย่างที่สามนะครับ switching นะครับ สิบสองโวลต์ห้าแอมป์นะครับ อย่างที่สี่นะครับ เป็น วี แปด พัทนะครับ เจ้า วี แปด พัทนะครับ สามารถต่อไมค์ร้องคาราโอเกะได้นะครับ ส่วนดอกเสียงกลางนะครับ เป็นห้านิ้วนะครับ แหลมเป็นแหลมจานสี่นิ้วนะครับ ส่วนดอก sub bass อยู่ข้างหลังนะครับ เป็นดอก sub แปดนิ้วของ เอ็ม พี หน้าดอกกันน้ำนะครับ ในบล็อกนี้นะครับ ผมได้จัดให้เพื่อนๆไปสองระบบนะครับ ระบบแรกนะครับ ก็คือชุดสายไฟชุดนี้นะครับ ไปต่อกับแบตเตอรี่รถนะครับ หางปลาสีแดงขั้วบวกนะครับ หางปลาสีดำขั้วลบนะครับ แล้วก็นำปลั๊กนะครับ มาเสียบเข้ากับปลั๊กตัวผู้ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นปลั๊ก ที เอ็กซ์ หกสิบ นะครับ ข้อดีของปลั๊ก ที เอ็กซ์ หกสิบ ถ้าเราเสียบผิดฝั่งนะครับ จะเสียบไม่เข้านะครับ ป้องกันการช็อต การผิดพลาดได้ดีเหมือนกันนะครับ ครับผม ส่วนในระบบที่สองนะครับ เป็นระบบ switching นะครับ ซึ่งใช้กับไฟบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการใช้นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเครื่องเสียงก่อนนะครับ ครับผม ครับผม หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ เสียบ switching เข้ากับไฟบ้านแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดปุ่มที่หนึ่งนะครับ เพื่อให้ไฟ switching เข้ามานะครับ แล้วก็กดปุ่มที่สองนะครับ เพื่อเปิดการทำงานของชุดเครื่องเสียงนะครับ ครับผม หลังจากที่เพื่อนๆเปิด การทำงานของเครื่องเสียงนะครับ จะยังไม่มีเสียงดังนะครับ เร่งวอลลุ่มมันยังไม่ดังนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดปุ่มสีแดงนี้ให้เขาพูดคำว่า run in ขึ้นมานะครับ
Line in.
ครับผมนะเครื่องเสียงจะทำงานตามปกตินะครับ มันเป็นโหมดการเลือกสัญญาณบลูทูธนะครับ ครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบร้องคาราโอเกะนะครับ เจ้า วี แปด Plus นะครับ ก็ยังทำงานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล check one ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ check one ฮัลโหล test หนึ่งสองสาม check one
ครับผม เดี๋ยวผมจะลองเร่ง volume ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าบล็อกนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ โดยการที่เราไปเร่งที่เจ้า วี แปด Plus นะครับ ผมตอนนี้ยังเรียกไม่สุดนะครับ วี แปด Plus ยังเหลือนะครับ volume แอมตั้งไว้ไปสามครึ่งนะครับ ครับผม ระบบเสียงเขาก็ประมาณแค่นี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ลองโทรติดต่อสอบถามราคากันได้นะครับที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ครับผมสำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวชุดเครื่องเสียง เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปลาวาฬไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ